ลุยสอนคนเดียวพี่น้องเอ้ยอยากสอนนำบ่ให้สอน
อ้าวลมแท้นี่ เอาพี่น้องเลย เออแปลก แปลกคักแปลกแน่พี่น้องเลย กุ้งนี่ซ่อนนะปกตินี่ทึกแต่เก่า ปัดบ่ได้ จนเอาเฮว่านเอาพี่น้องเลยจึงได้กินกุ้งก็ได้ เออนั่นนี่ก็เป็นหอยนองนี่เนาะ ทั้งหอยทั้งกุ้งโอ้แตกโคบอยู่ กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงกันเบิดสุขุสุคนทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันในมื้อนี้เนาะพร้อมบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ย ก็ออกมากับอานาน้องมินตาเพิ่นแน่ พากันออกมาทงท่าออกมาทงพี่น้องเอ้ย อ่ามาลัดแบ้เขาคอกแน่เนาะแล้วก็สิมาอานามัดงัว เขาแรงแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่างัวนี่ก็นอนอยู่ให้อยู่หน้ากะหลายมื้อแล้ว กับอ่าสิมาโฮดบักเพชรแน่พี่น้องเลยเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ออกมาเนาะอ่าเมื่อนี้ก็สิได้ออกมาโฮดเพิ่นบางมื้อก็ อ่าโฮดเรียนกันพี่น้องเลยบางมื้อกับบามื้อเนาะมันก็ฤดูนี่ก็เป็นช่วงฤดูแล้งแน่ ก็เลยต้องโฮดเพิ่นพี่น้องเลยบักเพชรก็ได้ ก็ อาแม่เฒ่าเพิ่นก็ปลูกมันเสริมอีกก็สิได้โฮดมันให้เพิ่นพี่น้องเลย เพิ่นก็ดูดูแม่เฒ่าก็ได้ แล้วปลูกเต็มเบิดพี่น้องเลยสวนน่ะนะที่แม่น้องมินตาเคยโฮดแต่เก่าค่ะเนาะ อ่าจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนค่ะมาเป็นกำลังใจให้ในเด้อทุกคนเลยเนาะ อ่าอยู่ในบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงทุกคนเลย อ่ามื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมบรรยากาศอยู่ตามทงตามทาอยู่ในบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงทุกคนเลยอ่าอยู่ทงหน้าของแม่น้องมินตาเด้อเนาะ อ่าจังใดก็ไปติดตามรับชมน้ำกันพี่น้องเลยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณน้ำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเลย อ่าขอให้พรชัยให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อเนาะโอเคทุกคนเข้าไปน้ำกันเด้อบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นเทียงหน้าของแม่น้องมินตาพี่น้องเลย งัวก็เห็นตัวเดียว หรือว่าออกบ่ได้บ่นี่น่ะเนาะ ออกไปบ่ได้น้ำโมกับบ่จักพี่น้องเลยเพราะว่างัวนี่จักไปทางใดเบิด ยังเห็นตัวเดียวงัวเทิกน้อยตัวเดียว น้ำสาง น้ำสางก๊อกพี่น้องเลย พากันใส่น้ำอยู่นี่แหละเนาะพอได้ใส่หากแต่ว่าเป็น อ่ากินเหม็นๆได้พี่น้องเลยเพราะว่าแต่ก่อนนี่กกวิกมันอยู่ใกล้เนาะคือสิถือหากต้นวิกบ่หรือจังใดพี่น้องเลย เหม็นเหม็นน้ำสางนี่ก็ได้ ถ้าว่าเฮาอิ่วเรื่อยหรือว่าเฮาใส่เรื่อยน่ะไข่แน่ คิดอยากอะนะ เจาะหูใหม่อยู่พี่น้องเลยคิดอยากได้อะนะเจาะหูใหม่แล้วก็อยากได้อะนะโซลาร์เซลล์มาใส่เนาะแต่ก็ อ่าฟังไปอีกก่อน <laughs> อ่าทึนยังบ่หลายพี่น้องเลย อ่า พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมภาพบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าพี่น้องเลยบรรยากาศยันบางแรงเนาะ อันนั้นก็สิเป็นต้นมันพี่น้องเลย จะเอาไว้ปลูกหั่นแหละเนาะ ต้นมันจะเอาไว้ปลูก อยู่โน่นโคกพุ่นละพี่น้องเลย แม่ก็ห้องหาแม่อยู่ เลี้ยวไปเห็นแล้วพี่น้องเลยพ่อกับลูกเพิ่นพูนนั่งอยู่กับเตา พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเลย สวนครัว <laughs> แต่ก็มาเบิ่งวันนี้เป็นสวนมันพี่น้องเลยโอ้ยหุ่นปลูกมันแหละได้ทุกคน ไม่เท่าเนาะเพิ่นปลูกมันแล้ว มันไม่เท่าพี่น้องเลย ดูดูเพิ่นก็ได้ปลูกมันแล้วดูแรง ผักสลัดเขาก็ยังงามเพื่อเก่าอยู่พี่น้องเลย อ่า เรามาหน้าสองสามวันพี่น้องเลยแม่น้องมินตาก็ไม่ได้ออกมาเนาะเราปลูกมันจนเต็มเบิดเลยสวนนี่ อ่าตัว สิบตายเบิดบ่นี่หรือจังใดสิได้หดน้ำแล้วนี่นะพี่น้องเลย พ่อกับลูกเฮ็ดอย่างเด้พ่อกับลูกนี่
ที่เตา
<laughs> อ่า
เอาได้ไหม
ใส่ลูก มินตาเห็นยังอะนะนาง อ่าจ้ะ
สบายดีป้าลุงหูไหม
สบายดีป้าลูกในลูกล่ะ อ่าแต่มาอยู่กับพ่อแต่มื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยหัวจนยองลูกข่อย โอ้ย อ่าจ้ะ เห็ดเสมอยอยู่แท้นางอะนะ มินตา
มินตา
สบายดีป้าลูกในลูก
สบายดีเด้ อสบายดีพี่น้อง
อืมพี่น้องเอ้ยอาชีพ
มาจุ มาจุไพ่เตาขวัดได้สองศอก
ได้สองสอบบ่ อืม ใช้อยู่ใช้ทานอันอยู่ทางเข่าคนบ่ โอ้ บ่ได้เบิ่งเนาะมากินเอาพี่หลามานะแม่พี่โอ้ยมอมแมมเบิดโอ้ อ่า หรือว่าเป็นน้ำเฮามาใกล้ไฟนี่บ่เนาะ ฮ้อน
ไพ่ไพ่กันแมนตั้งมันห้อนเลย
ดังไฟใส่มื้อนี้มื้ออื่นก็อัดอีกมันบ่ อื่นเช้าก็อัดอีกสบายอยู่พี่น้องเอ้ยมันมันเต่าน้อยก็ได้เนาะคักอยู่ อยู่ทงไห้ทงหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเย็นจอยวอยเนาะ สมอยสิมีมิดอิ่มซิมทุกคนเลย เงียบคักคักเนาะไผมักบรรยากาศแบบนี้กะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีอย่างมากมาย เงียบเงียบสงบดีพี่น้องเอ้ย เย็นสบายสบาย อันนี้ก็สิเป็นหนองน้ำพี่น้องเอ้ยหนองสระเนาะ หนองสระน้ำแม่น้องมินตาละพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินตาสิหาเอาน้ำอยู่หนองนี่แหละเนาะขึ้นไปโฮดนะพี่น้อง เย็นเย็น นักนักพี่น้องเลย <laughs> มินตาก็มาแล้ว ตามมามาพี่ลูกหล่ะ เด้อมาเด้อ ก็เห่งแท้นี่ มินตามาช่วยแม่มาละ มันก็หมักเห็ด หมักพริก จะใส่กระสอบงามเนาะใส่กระสอบเนาะ ติดอยู่บ่มัน หัวหน้าเพิ่นก็มา ตั้งแต่เช้าๆพี่น้องเลย อยู่กับเต่าเบิดเมื่อเราก็ได้กับลูกแจ็คพากันกินข้าวกับหยังมาเนี่ย ร่างว่ามินตาได้สัน
ถือเข่ามา
อ้าวมินตาไม่ได้กินข้าวบ่นะ
นิตาก็บ่อยาก
ว่าอลีได้ โอ้ยช่างเห็ดแท้นั่นเนาะ ลูกไม่ได้กินข้าวบ้านนี่
ใบเกลือได้นิ้วกินก็เจียม
ไปกินน้าป้ามีบ่ อืม พาลูกมาแต่เช้าบอกถือข้าวมา เต่าเพิ่นก็ได้สองสอบเลยพี่น้องเลยนะ ได้สองสอบ เออ หางมหอยก่อนพี่น้องเลยบาทนี้ หางมหอยงมหอย
ลุยสอนคนเดียวพี่น้องเอ้ยอยากสอนนำบ่ให้สอน
อุ้ย อ้าวลมแท้นี่ อ้าวลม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  มินตากะหัว อ้าโลมมาลีเนาะ เอาคู่มานะ เจได้เนาะบัดนี้ อู้น้ำน้ำ ถือคู่มาแน่ละ
หมานบ่
โอ๊ยบ่ไหวบ่ไหวแบบนี้
หมานอยู่หมานอยู่
บ่มี บ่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 มี
โอ้
จะเนอ
ข่อยบ่สอนบ่ได้กินดอก
บ่ถือกันนี่นะ อย่าลงไปลูกหลานมันต้มขี้ต้ม ผีกองก้อยน้อยผีกองก้อยน้อย มินเห็ดยังลูกนะ โอ้ย มินตาลิดขี้ตมแล้วมินตานี่ กำลังก่อไฟพี่น้องเลย ปิ้งปลาเลยมานี่จี้ปลาเผาปลา กินแคมนองเลยมานี่
ไอ
เอาแบบสดๆร้อนๆได้จักโตลองเบิ่งดู
จากบ่อแล้ว เขียนตึกแห่ไหม
ทางนั่นกระดิ่นขี้ตม
นี่ตัวนี้
นะ อืออืออือลามแล้วไพ่นะ
ล่างไปล่างแล้ว เอากุ้งหยำดิบเลย
โอ้
<coughs> บัดจิ๋ว
ห่างว่ะ อืมบาน
ยังสด
ของเท่
กุ้งเต้นพี่น้องเลย
ใช้เกลือได้มาเผาปลา
ดีไหม
เผาปลาเผาปลาพี่น้องเลย โอ้จะเป็นท่านปลาก็ได้
ตอนบ้านมาเอาบ่
<laughs> หัวแน่ งานนี่บ่มีไผย่อมไผพี่น้องเอ้ยทั้งพ่อทั้งลูกมินตา มินตาเห็นยังลูกนะ อุ้ย
สบายดีไกลแท้ลูกมาสบายดีใกล้
สวัสดีไก่แท้พี่พี่ มาเก็บกุ้งพี่มาเด้อ อุ้ย
ฮะเหยียบแล้วฮะ
ฮะ ใช่ อุ้ย กุ้ง กุ้งเต้นกุ้งเต้นอ้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยกุ้ง กุ้งเลยกุ้งเลย กุ้งเลย หอย <laughs> กุ้งวันนี้พี่น้องเลย มินตา เมน ลิ้นขี้ตมคักแน่มื่อนี่ ไปเด้อมือเด้อ กุ้งก็สอนบ่ได้พี่น้องเลยก็เลยเอาเหมาวานเอา คือคือคือเนี่ยเอาเหวานเอาก็ได้
สอนนะมันบ่ถือเลย
สอนนะบ่ถือพี่น้องเลยเด้
หอยก็งุ้มบ่ได้ไอ้บ้านเอา
หอยคือกันเนาะ เคยมีบ่พี่น้องแต่ก้าวหอยนี่เขาโง่หมอได้เนาะ <laughs> บัดทีนี้นะพักกัน วันนะละตึก
หวานแล้วก็ห้าว
วานเอาพี่น้องเลย เออแปลก แปลกคักแปลกแน่พี่น้องเลย กุ้งนี่ซ่อนนะปกตินี่ทึกแต่เก่า บัดบ่ได้ จนเอาเฮว่านเอาพี่น้องเลยจึงได้กินกุ้งก็ได้ เออนั่นนี่ก็เป็นหอยนองนี่เนาะ ทั้งหอยทั้งกุ้งโอ้แตะโคบอยู่ บรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย อ่า กินง่ายอยู่ง่าย กินอยู่ไฮอยู่หากินอยู่ไฮอยู่หน้านี่แหละทุกคนเลย
ต้องเข้าตลาดป่ะ
บอไม่ได้เข้าตลาดหลายมื้อแล้วได้
เบิ่ง
หวานหอยอีกว่าบ้านนี่
สิพึ่งอยู่บ่ หวานแหบ่แม่นหวานหอย เอาปลาได้บัดนี้ได้
หึ
เอาปลาเมื่อได้
เอาปลาบ่บัน
มินตายังมินตานะ
อย่าลงลูกหลานอย่าลง ตุ่ม
วานกับบ่ตื่นแบบนั้นเด็ก ของแท้ของแท้
<laughs>
เอาไปตัวเนาะเอาสองตัวยาเนาะ
เอาสองตัวพอ อึบ อึบหนึ่ง อุ้ยโอ้ยอยู่ เด้
น้อย
เอารถ
ละบ่
จักอย่างแล้ว
อ๋อ
เอา
น้อยเลย
เอามากุ้ง
ปุ๊บปุ๊บเต้นลงหน้ามาเลย
ปล่อยคือเก่าปลากระไดตัวน้อย
อุ้ยปลาคอ
หืม อยู่ที่ไหน
อยู่ในหีบนี่ หวานน้ำก่อน อยู่นี่ ไปไกลแล้วบ่น